เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของ realme การเปิดตัว realme GT8 Pro กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น realme GT8 Pro พร้อมที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่รอคอยสมาร์ทโฟนที่มีการปรับปรุงทุกด้านหลังจากที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนไปแล้ว การปรับปรุงที่น่าตื่นเต้น ขุมพลังที่พลิกฟ้าเปลี่ยนแปลง realme GT8 Pro จะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนแรก ๆ ในโลกที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งผลิตบนสถาปัตยกรรม สาม เอ็น เอ็ม ที่ทรงพลังจับคู่กับ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ทำให้ประสิทธิภาพของมือถือเพิ่มขึ้นอย่างมาก แบตเตอรี่ที่ทรงพลัง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ Titan Battery ที่มีความจุ เจ็ดพัน เอ็ม เอ เอช และรองรับระบบชาร์จไว หนึ่งสองศูนย์ ดับเบิลยู Ultra Charge ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดวันแค่ชาร์จเพียง สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู อีกด้วย หน้าจอที่สว่างสุดในประวัติศาสตร์ หน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วความละเอียด สอง เค คิว เอช ดี และ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์จะทำให้คุณได้สัมผัสกับภาพที่สวยงามและรายละเอียดจุดเด่นที่สุดคือความสว่างสูงสุดถึง เจ็ดพัน นิตส์ทำให้เป็นหนึ่งในหน้าจอสว่างที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟน นวัตกรรมกล้องที่น่าตื่นตาตื่นใจ realme ได้ร่วมมือกับ Ricoh ในการพัฒนาระบบกล้องซึ่งเป็นแบรนด์ชื่อดังในเทคโนโลยีการถ่ายภาพพร้อมกับนวัตกรรมกล้อง ถอดเปลี่ยนได้ หรือ Switchable Camera Bump ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งดีไซน์ของกล้องได้ตามใจชอบ กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony วี ที แปดศูนย์แปด ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ นิ้วและ โอ ไอ เอส สำหรับภาพที่สวยงามและชัดเจน กล้อง Ultrawide ห้าสิบ เอ็ม พี ความกว้างของภาพที่ยอดเยี่ยม กล้อง Periscope Telephoto สองร้อย เอ็ม พี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ISOCELL เอช พี ห้า และสามารถถ่ายภาพโซ่ขยายได้ถึง สาม เอ็กซ์ Optical Zoom และ สิบสอง เอ็กซ์ Lossless Zoom ฟีเจอร์เพิ่มเติมที่น่าสนใจ ระบบปฏิบัติการ Android สิบหก พร้อมกับ realme ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ที่มีประสิทธิภาพสูง มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเก้า สำหรับความปลอดภัย ระบบสแกนนิ้ว สาม ดี Ultrasonic ใต้หน้าจอสำหรับการเข้าถึงที่รวดเร็วและปลอดภัย และยังมี realme GT8 Pro Aston Martin เอฟ หนึ่ง Limited Edition ก็จะเปิดตัวในประเทศจีนเช่นกัน นี่คือรุ่นพิเศษที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักแข่งรถแข่ง เอฟ หนึ่ง จริงๆ realme GT8 Pro พร้อมที่จะเข้ามาท้าชิงตำแหน่งสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า และการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะเป็นการเปิดตัวที่น่าติดตามอย่างแน่นอนอย่าพลาดที่จะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้และแสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นนี้